古老传说藏在书间里，瞬间开启新的传奇。当今文字讲什么道理？就是富强态度和脾气。霓虹灯起，城市在分离，魑魅鬼影披上人皮，谗言媚语，名利间交易，欲望之下谁人能赢？管他什么杀机，破掉势力，注入真气，我自无敌。管他什么骗术，阴谋诡计，反手为云，覆手为雨。看我天资聪颖，精通毅力，内力传开，凝聚正气。看我挥魂九阵，真云化境，福禄一回，都是仙意。嘿，人脉通天地人数，嘿，崇拜上阴阳脏腑，嘿，圣人说是与世俗，哟哟哟，Let's go！管他什么杀机，不太势力，气运于力，我自无敌。管他什么骗术，阴谋诡计，反手为云，覆手为雨。看我天资聪颖，精通毅力，内力传开，凝聚正气。看我挥魂九阵，真云化境，福禄一回，都是仙意。
เซียนหมอแห่งมหานคร เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นด้วยคอมพิวเตอร์ เด็กๆควรได้รับคำแนะนำ ตอนที่ยี่สิบ
มีโอกาสหาเงินไม่เอาเสียใจแล้วล่ะซิ
ไม่รีบ สักวันคุณต้องเสียใจแน่
อยากจะหลอกล่อให้พวกมันเข็นฆ่ากันเอง พวกมันไม่ได้โง่ขนาดนั้น
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ
เร็วเร็วเร็วสิรับโทรศัพท์สิ ช่วยผมด้วยท่านนักพรตช่วยผมด้วยหมอนั่นโครงกระดูกสีเลือดสองตัวยังเอาไม่อยู่
ฉันให้อาวุธวิเศษนายอีกชิ้นแล้วไม่ใช่เหรอทำไมนายไม่ใช้แล้ว
แต่ว่าสิ่งนั้น
ถ้านายพิสูจน์คุณค่าของตัวเองไม่ได้ เก็บนายไว้จะมีประโยชน์อะไร งานของคนส่งของใครๆก็ทำได้นายจัดการตัวเองให้ดีแล้วกัน เมื่อคืนพวกเขาทำลายการจัดวางที่นี่ของฉันฉันจะทำตรงกันข้ามเล่นงานพวกมันที่จุดบอด
โอ้ย โอ้โห
หาเจอแล้ว
โอ้ เจ้าหนุ่ม รังแกกันเกินไปแล้วนะฉันผิดตรงไหน ขายยารับเงินเป็นเรื่องปกติ ฉันเกิดในครอบครัวยากจนในเมืองระดับล่าง
นี่หยุดเลยคุณอย่าล้างมลทินให้ตัวเองนะหน้าตาคุณน่ะล้างมลทินไปก็ไม่มีใครให้อภัยหรอก
มาร่ำรวยด้วยกันไม่ดีเหรอทำไมต้องกำจัดให้สิ้นซากด้วย
รอดูเถอะรอแม่แกตายแล้วฉันจะเผาเงินไปให้เขาห้าหมื่น
คิดว่าผมไม่เข้าใจจริงๆเหรอแม่ผมมีเลือดออกในสมองเฉียบพลันในใบสั่งยานี้กลับมียาละลายลิ่มเลือดเซินตันมันคืออะไร คุณเกือบจะฆ่าแม่ผม ผมจะไม่ปล่อยคุณไปนะ
นายไม่เหลือทางรอดให้ฉันงั้นก็ลงนรกไปด้วยกันเถอะ
คุณไม่ลังเลที่จะปล่อยให้พลังชั่วร้ายเข้าสู่ร่างกายเพื่อแลกให้ระเบิดออกมาต่อให้ชนะคุณก็อาจจะรักษาชีวิตไว้ไม่ได้หรอกนะจะฝืนทำไม
เดิมทีฉันใช้ชีวิตเสเพลอย่างมีความสุขได้ ทำไมไม่ปล่อยให้ฉันรวยฮะนายทำลายทุกอย่าง ต่อให้ฉันตายก็ขอฉีกนายก่อนเลยแล้วกัน
น่าเสียดายคุณไม่มีปัญญาหรอก ปกติไม่ได้ขยันฝึกฝนพึ่งแต่ยาฝีมือยังคงห่างชั้นเกินไปนะ
นายบังคับฉันเองนะ
โอกาสหายากทดสอบสิ่งนั้นหน่อยก็ดี
นายถึงระดับนี้แล้วเหรอ
รับมือคนที่พลังชั่วร้ายเข้าสู่ร่างกายเสียแรงไปมากจริงๆ ถ้าเขาบุกมาพร้อมกับหุ่นเชิดสีเลือดสองตัวนั้นคงจะยุ่งยากเกินไป ไม่ได้ กลับไปต้องรีบฝึกฝนแล้วล่ะ ฮัลโหลซวงซวงอืม เจอโกดังยาละลายลิ่มเลือดเซินตันแล้ว ส่งคนมาเถอะอืมใช่ เรื่องยาละลายลิ่มเลือดเซินตันจบลงแล้ว แต่เห็นได้ชัดว่าเจ้าอ้วนนี่ยังมีคนที่อยู่เบื้องหลังอีก
โอ้ย พี่ใหญ่จัดการเสร็จหรือยังต้องการความช่วยเหลือไหม
ผมเคลียร์ในลานเรียบร้อยแล้วพวกคุณเข้ามาทางประตูหน้าได้อีกเดี๋ยวตำรวจก็จะมายึดของกลาง
โอ้ โอ้โอ้เกือบล่วง เฮ้ยเจ้าดีหน่อยสิ
อ๋อจริงสิผมวานอะไรคุณหน่อย ช่วยเรียกคนที่เคยกินยาละลายลิ่มเลือดเซินตันที่คุณรู้จักมาให้หมดเลยนะเดี๋ยวผมจะช่วยฝังเข็มขจัดพลังชั่วร้ายให้ทุกคนเอง
เชื่อมือผมได้เลย ไม่ได้จะมาจับพวกเราสักหน่อยพวกนายจะหนีทำแป้อะไรตอนนี้พวกเราเป็นคนดีนะ โอ้โห หัวจะปวด โอ้โห
คุณปล่อยพลังงานชั่วร้ายทำให้พลังงานชั่วร้ายเข้าสู่ร่างกายลึกเกินไปอาจจะต้องรักษาหลายขั้นตอนถึงจะหาย
เลิกเสแสร้งได้แล้วฉันจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น
ไม่ได้หวังให้คุณพูดแต่โรคจากอาชีพกำเริบก็เลยถือโอกาสช่วยเท่านั้นเองคนไข้เจ็บปวดมากส่วนผมเรียนแพทย์ก็เพื่อลดความเจ็บปวดนี้ แน่นอนว่าหลักๆก็เพื่อลดความเจ็บปวดของแม่ผมแหละนะ
แต่นายช่วยทุกคนไม่ได้
<laughs> ช่วยทุกคนไม่ได้ผมก็ไม่ช่วยแล้วเหรอช่วยหนึ่งคนก็ถือว่าช่วยแม้แต่คุณก็ไม่ยกเว้น
คนที่เอายาให้ฉันคือนักพรตเฒ่าที่ชื่อเสวียนจีอ้า
เฮ้อ อืม เฮ้อ ยังช้าไปหน่อย แต่ว่าเชิงของเจ้าหนุ่มนั่นดูแล้วก็ไม่อาจพูดว่าไม่ได้อะไรเลย ไม่เป็นไร รอให้แผนทางนี้สำเร็จ ต่อให้เขาคิดดิ้นรนยังไง ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
พออมาคุณนี่จับเวลาเก่งจริงๆผมเพิ่งเสร็จงานพอดีสามารถให้คุณโทรมาหาได้อาการต้องไม่ธรรมดาแน่
หมอเย่คืออย่างนี้ ผมมีเอ่ออาที่ป่วยอยากให้คุณช่วยรักษาได้ไหม ปัญหาเดียวคือรักษาโรคนี้ต้องสำเร็จเท่านั้นห้ามล้มเหลว
ได้ผมจะลองไปดู
สืบทอดแพทย์แผนโบราณ ฝึกฝนเทคนิคแผนปัจจุบัน ติดตามในเวยป๋อและ TikTok Official กลายเป็นคนที่ถูกเลือกคนต่อไป
เข้าจ้งเหิงเสี่ยวซัว อ่านผลงานของนักเขียน ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจ้งเหิงเสี่ยวซัว ปลดล็อกเนื้อเรื่องล่าสุดของต้นฉบับ
คนไข้เป็นใครกันแน่ครับ
ตัวอย่างตอนต่อไป
คือคุณท่านของตระกูลถัง
อาการของคุณท่านไม่ค่อยดี วินิจฉัยได้ว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ต้องรีบผ่าตัดรักษาโดยด่วน
ดูเหมือนว่าเรื่องไม่กี่วันก่อนยังไม่ได้สั่งสอนคุณเลยสินะ
วิธีรักษาของผมผ่านการทดสอบสมาคมแพทย์ที่มีอำนาจระดับโลก
ถ้างั้นอัตราการรักษาขั้นสุดท้ายอยู่ที่เท่าไหร่ คุณเคยเข้าใจคนไข้ไหม
สถานการณ์ตอนนี้รอช้าไม่ได้แล้ว
น่าเสียดาย คนไข้คนนี้ไม่จำเป็นต้องผ่าตัด
从今天起，我李无忧要做的，便是不断追赶你的脚步。我是兄弟，但也是对手。无论是剑道还是心炎师姐，我不会就这么让给你的。
来吧，无忧，最后一剑。
来。
细雨弥漫的长巷，红叶飘落的橱窗，我们相遇那个地方，如梦如幻难忘。
为爱徘徊，为爱伤，失了分寸的慌张。你的身影照亮黑暗，就像一道光。
那道光穿越冰封的山川，温暖被人遗忘的海洋。我们牵手走在路上的模样，就让我挣脱了彷徨，守在你身旁。哪怕一路有绝望，心不再迷惘。iQIYI。